ขุมอาณาจักรเน็กชาลีอยู่บ้านริมน้ำ แจ็คสันเมืองไทย ขุมอาณาจักรเน็กชาลี บ้านริมน้ำมีแต่ของรักของหวง อวดลูกหล่อแต่ละทีต้องมีเรื่องไม่ว่าจะเป็นทรายแมวหมด อาหารแมวหมด ล่าสุดเน็กชาลีไตรรัตน์ก็อวดลุคใหม่ทำเอาแฟนๆตาลุกวาวเกร้าใจมากๆ เล่นเอาหล่อลากไส้ขนาดนี้ ถึงขนาดแฟนๆ อวยว่านี่มันแจ็คสันหวังนักร้องชื่อดังชัดๆ หล่อปานเทพบุตรเลยพ่อคุณ โดยในครั้งนี้เน็กชาลีเผยว่าไม่ต้องถามนะครับว่ารอบนี้อะไรหมดเป็นนี่ครับ เรียกว่าถูกใจชาวโซเชียลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แจ็คแฟนฉันขอพาย้อนวันวานไปคุยกับปิ๊งอดิศรผู้กำกับภาพยนตร์แฟนฉันในขอของดารา EP 48 ย้อนวันวาน แฟนฉันเน็กชาลี ก่อนพากันไปบุกบ้านของเน็กชาลีที่เจ้าตัวบอกไว้ว่าเป็นบ้านผี ก่อนจะเล่าต่อว่าบ้านหลังนี้สามารถอยู่อาศัยได้จริงๆ เพราะทำแบบจริงจัง แต่ตัวเองไม่มีความรู้เรื่องผีตานี ได้ยินคนพูดถึงเจ้าแม่เพราะตรงหลังบ้านนี้เป็นต้นไทรที่คนแถวนี้มาไหว้กันประจำ โดยที่ตนเองซื้อไว้โดยที่เจ้าตัวเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ช่างสามชุดที่มาคนละที่เล่าเหมือนกันว่าเจอผู้หญิงมากระซิบข้างหูแต่เขาถูกกัน แต่ตนเองที่เป็นคนสร้างบ้านหลังนี้กลับไม่เคยถูกเลย